สวัสดีครับวันนี้หลังเลิกงาน มาเจออะไรที่เกิดขึ้นกับสวนกล้วยไม้น้าเล็ก เดี๋ยวไปดูกัน โอ้โหพี่น้องดูฮะกล้วยไม้ของน้าเล็กล้มระเนระนาดเลย นี่ฮะ เป็นทางเลยเนี่ย เนี่ย คิดว่า ไม่น่าอื่นไกลน่าจะเป็น ตัวเฮ่ฮะ เขาขึ้นมาหากินและโดนสุนัขไล่อะไรประมาณนั้น นี่ฮะ ปัญหาของการอยู่กับเจ้าตัวเงินตัวทองก็จะเป็นอย่างนี้แหละ เขาขึ้นมาลุยมันก็จะ เละเทะแบบนี้แหละ อ่ะต่อไปนะเล็กก็จะ ต้องทำที่ป้องกันตรงนั้น นะที่เป็นช่องอยู่นะ เท่าที่ทำได้ว่างั้นเถอะ เนี่ย ทางเข้าทางออกเนี่ยเป็นช่องเลย อ่ะเดี๋ยว จัดการเคลียร์นะที่มันล้มเนี่ยโอ้โหพังกันระเนระนาดเลย อ้าวก็โอเคฮะจัดมาใหม่ก็ ถือว่าไม่เสียหายอะไรมากมายนะ มีหลุดมีหักบ้างนิดหน่อยนะไม่เป็นไรฮะก็ พอถือว่าแก้ไขกันได้ อ่ะนี่แหละ ปัญหาอุปสรรคในการ ทำงานของเราหรือว่าการ เลี้ยง กล้วยไม้ที่วางบน พื้นแบบนี้มันก็จะมีปัญหาแบบนี้แหละ สำหรับคลิปนี้นะเลยก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ